库老塞，库老塞，来提来提恰布恰布。塞给塞塞给塞个的那古瓦给瓦个的那古鲁来来个的
วิถีกสิกรสู่วิถีกสิกรรมอย่างยั่งยืน สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สองจำกัด
那古个的那古来来。
ครับ คนในชุมชนบ้านแม่สอง ส่วนใหญ่ก็จะมีอาชีพทำการเกษตร โดยเฉพาะการทำไร่ข้าวโพด ทำมานานมาก พอจำนวนของครอบครัวเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องขยายพื้นที่ในการทำการเกษตรเพิ่มมากขึ้น เพื่อเป็นการหารายได้ในครอบครัว ต้องไปกู้หนี้ยืมสินทั้งหนี้นอกระบบและในระบบจากการทำการเกษตรเชิงเดี่ยว ขาดไม้ยืนต้นไม้ผลที่สร้างรายได้ในครัวเรือน และทางชุมชนขาดการรวมกลุ่มจึงขาดอำนาจต่อรองกับพ่อค้า มีการใช้สารกำจัดวัชพืชและปุ๋ยเคมีจำนวนมากในพื้นที่ เพราะเกษตรกรขาดความรู้ในการทำการเกษตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ป่าไม้โดยทั่วไปถูกทำลายด้วยการถางป่าเพื่อทำไร่หมุนเวียน ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยขั้นพื้นฐานที่เกิดจากการใช้สารเคมีที่ไม่ถูกต้อง พื้นที่อยู่ห่างไกล จึงเข้าไม่ถึงการสนับสนุนสวัสดิการขั้นพื้นฐาน ขาดการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคและการศึกษาที่มีคุณภาพ ลูกหลานก็ต้องช่วยพ่อแม่ที่ไร่ไม่ได้ไปโรงเรียน
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนได้ผลักดันให้มีการแก้ไขปัญหาความยากจนให้แก่ประชาชนโดยมีผู้นำผู้ใหญ่บ้านและคนในชุมชนร่วมกันวิเคราะห์ถึงปัญหาให้ความรู้เรื่องการรวมกลุ่มการบริหารจัดการกลุ่มจึงได้จัดตั้งเป็นสหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สองจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวนสมาชิกแรกตั้ง ห้าสิบ คน ทุนเรือนหุ้น เก้าหมื่นสี่พันหกสิบ บาท เกิดศูนย์กลางร่วมกันในการพัฒนาอาชีพเกษตรกรรม สร้างอำนาจต่อรองทางการตลาด สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตากมีบทบาทในการประสานงานกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐเอกชนและผู้นำชุมชนโดยมีแนวคิดในการพัฒนาชุมชนในพื้นที่โครงการหลวงแม่สองซึ่งเป็นชาวชาติพันธุ์ให้มีความเป็นอยู่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่งเสริมให้ประชาชนปรับเปลี่ยนการปลูกพืชชนิดใหม่ที่มีความเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ซึ่งจะสามารถเพิ่มรายได้ช่วยปลดหนี้ให้เกษตรกรการลดใช้สารเคมีเพื่อสร้างมาตรฐานพืชส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้นที่สร้างรายได้และเพิ่มพื้นที่ป่าสีเขียวให้กับชุมชนและสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งคือการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนมีภูมิคุ้มกัน พึ่งพาปัจจัยภายนอกให้น้อยลง
เมื่อมีสหกรณ์ในชุมชนแล้ว ทำให้ชาวบ้านมีหลักที่จะยึดตอนนี้ชาวบ้านก็ปลูกผักเสาวรสกาแฟ สหกรณ์ก็รับซื้อและมีตลาดรองรับนั้น ทำให้มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัวส่งลูกหลานไปเรียน และยังมีเงินเก็บอีกด้วยคนในชุมชนก็มีสุขภาพดีขึ้นจากการลดการใช้สารเคมีสามารถเข้าถึงระบบการศึกษา เข้าถึงระบบบริการของภาครัฐ ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและได้รับการพัฒนาระบบสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานในชุมชนครับ
เป็นสมาชิกของโครงการหลวงได้สักสามปีกว่าแล้วครับ ก็ก่อนหน้านั้น ผมก็ปลูกมันปลูกอะไรราคามันตกเนาะคือมันผลผลิตมันก็พูดถึง ใช้เวลาด้วยเนาะและใช้พื้นที่กว้างเนาะแต่ก็ยัง พัฒนาได้มันพื้นที่แคบแล้วก็ระยะสั้นครับปลูกมันก็ผลมันพูดถึงราคามันก็ต่ำเนาะแต่ผลผลิตมันก็ถ้าพูดถึงเฉลี่ยต่อปีมันก็ได้น้อยกว่า ได้นัดครับผม เรื่องความรู้ในสหกรณ์แม่สองครับเขาจะมาให้ความรู้เรื่องการดูแลการปลูกการให้น้ำการให้ปุ๋ยอะไรต่างๆครับ ผม มีครอบครัวนะครับมี ลูกหนึ่งคนครับตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป หนึ่งเนาะที่โรงเรียนบ้านแม่ละเมืองที่ มีสหกรณ์นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็เอาหลักๆก็มาจากการปลูก บัตเตอร์นัทปลูก แล้วก็เราส่งให้สหกรณ์ก็ส่วนนี้ก็เราก็มาใช้จ่ายในครอบครัวครับ
เมื่อก่อนนี่ทำอาชีพทำนาพอลาลามาราคาตกต่ำทำให้ หามาปลูกกาแฟเข้ากลุ่มกับสหกรณ์ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น พอใช้ต่อครอบครัวค่ะพอใช้หนี้และส่งลูกเรียน
ความสำเร็จจากผลงานวิถีกสิกรสู่วิถีกสิกรรมอย่างยั่งยืน สหกรณ์พัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงแม่สองจำกัด เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ทั้งสมาชิกสหกรณ์ คณะกรรมการสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดตาก สถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูง สำนักงานเกษตรจังหวัดตาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตาก โครงการชลประทานตาก สถานีพัฒนาที่ดินตากฝ่ายปกครอง ผู้นำท้องถิ่น และเกษตรกรในพื้นที่ และถูกยกให้เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหาความยากจน พร้อมทั้งขยายผลไปสู่ชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียง และถ่ายทอดสู่เยาวชน ให้มีความรักถิ่นฐานบ้านเกิด นำศักยภาพในชุมชนมาสร้างรายได้ ผ่านสหกรณ์อย่างยั่งยืน โดยยังคงไว้ ซึ่งสังคมและวัฒนธรรมท้องถิ่น